พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นก็ยืดเยื้อมายาวนานกว่า 3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสันติภาพหรือว่าการหยุดยิงระหว่างกันได้ค่ะ แต่ว่าหนึ่งในความคืบหน้าที่สำคัญที่เกิดขึ้น ก็คือการแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกระหว่างกันนั่นเองนะคะ ที่พูดคุยกันเอาไว้ว่าจะแลกเปลี่ยนกันฝั่งละ 1,000 คนค่ะ ล่าสุดนะคะฝั่งของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ก็กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายนะคะที่ทำให้การแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกเกิดขึ้น แล้วเขาก็ยกว่านี่เป็นภารกิจสำคัญค่ะ ในการที่จะนำพาชาวยูเครน ซึ่งถูกจับกุมตัวอยู่ในรัสเซียนั้นกลับบ้านให้ได้ครบทุกคนค่ะ ประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนได้โพสต์ข้อความลงสื่อสังคมออนไลน์เทเลแกรมเมื่อวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าภารกิจหลักของรัฐบาล คือการนำทุกคนที่ถูกจับตัวอยู่ในรัสเซียกลับบ้านทั้งหมด ยอมรับว่าไม่ใช่ภารกิจที่ง่าย แต่ต้องพยายามทำให้บรรลุผลสำเร็จ ก็เป็นภารกิจร่วมของทุกภาคส่วน
โดยประธานาธิบดี Zelensky ของยูเครนยังคงแสดงความขอบคุณทุกคนทั่วโลกที่ให้การสนับสนุนและที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือหุ้นส่วนของยูเครน ผู้นำทุกประเทศทุกรัฐที่ให้การสนับสนุนภารกิจที่ยากลำบากนี้ค่ะ
การแถลงของผู้นำยูเครนเกิดขึ้นหลังยูเครนและรัสเซียได้แลกตัวเชลยศึกระหว่างกันเป็นรอบที่ 2 เมื่อวันเสาร์ฝ่ายละ 307 คน และได้แลกเชลยที่เป็นเชลยศึกฝ่ายละ 390 คนในรอบแรกตั้งแต่เมื่อช่วงวันศุกร์นะคะภายใต้ข้อตกลงที่เกิดขึ้นในการหารือกันครั้งแรกในรอบกว่า 3 ปีระหว่างรัสเซียและยูเครนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ตุรกี ซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นยังจะทยอยแลกตัวเชลยศึกเพิ่มเติมจนกว่าจะครบฝ่ายละ 1,000 คนตามข้อตกลง แล้วก็อาจจะมีการปล่อยเชลยศึกเพิ่มได้อีกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ